อ่ะ จากไทยเฮ็ดแล้วบัดนี้ไลฟ์สดเบิ่งบ่ได้ว่ากินข้าวบัดบรรยากาศก็เบิ่ง ดังไฟ
ต้มไก่
พอว่าต้มไก่ว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะ พอ ต้มไก่เออมึงด้วยล่ะแนวกินเฮา
กินข้าวกับแอปเปิ้ล
พุ่นน่ะ
ไก่กับไข่คือเก่า
โอ้ยเนาะ
งาเบิ่งกินข้าวกับแอปเปิ้ล
เออ อันนี้ก็กินข้าวกับแอปเปิ้ลว่าซั่นเบิ่งแนวกินเฮาด้วยนี่มีไข่อิหยัง อิหยังเนี่ยอันเพชรหันหน้าเบิ่งกล้องแหน่ เออเดี๋ยวเมียสิได้เห็น
ไก่กับ ไก่กับไข่
อันโกะ เดี๋ยวหันหน้าเบิ่งด้วย นี่แหละทีมงาน
ทีมงานอ้อยสิน
หก เอาเนาะอาญะแล้ว
อ้อยสิน
<laughs> โอ้ยได้กินเฮาก็ได้เบิ่งอันนี้
เพราะว่ากินข้าวเย็นสิเอ็นใหญ่ฉันเว้นใหญ่เชีย
อืม หลานว่ากินข้าวเอ็นใหญ่บ่แม่นแล้วมันข้าวเจ้าเด้อครับมันม่วนข้าวเหนียวนี่
เว้ย เว้ยแล้วมันจะใหญ่เชีย้เหนียวก็ยังยากอยู่
โอ ย โอ้
เนี่ยผมบ่ตกมา
บื้อมันบ่กิน
เออพูดอ่ะว่าเพิ่นนี่ก็
น้ำมะนาว
ปานเขาแทงงัวแทงควาย เรียบปกดำ นี่จะได้บุเนี่ยตาเหลียกทั้งใดอีกบุ
มันมันมีมีของเย็น
พูดอ่ะผ้าปิดหน้าปิดตาเนาะเปิดหน้าออกด้วย
เย็นเจอเย็นเข้ากับเย็น
บ่เห็นหน้า โอ้ยปันพี่บ้าทั้งใดบุนี่ก็ได้มึงดู
โอ้ย่างย่างย่างไฟลุกคือพ่ออยู่บ่ ย่างไฟลุก
บรรยากาศเบิ่ง
มันย่างทาง
โอ้ครึ้มเลย รถ มื้อนี้ก็ฝนสิแงะแงะนั่นล่ะ
ตั้งหัวมันกัน
นี่ นี่ล่ะหาบักใบก็ได้น้ำปลาน้ำเขาไป
ตกบ่แห้ง
โอ้
ตกซ้ำบ่ตก
เปียกหมดแล้วล่ะ ปูท้ายนี่ก็ได้
ผู้ไทยก็ร้อน
เออร้อน ร้อนก็ร้อนตัว ร้อนจังหาม ไทยส่งให้พี่ให้น้องเบิ่งน่ะว่ามันลำบากส่ำใดคิดจังใดอย่าคิดอยากมาเนาะเนาะฮู้อยู่แล้วว่ามันบืนป่าดึงเขาหนาวก็หนาวเย็นก็เย็น
ทานแล้วครับโอ้ป่ามันบ่ลงมาลุ่งนี่ครับตอนป่ามันดี
อืม เออ ให้คิดดีๆเด้อให้คิดอยากมาก็ได้พี่น้องป้องปายก็ได้
มาปีหน้ามาแก้มือ
ครับ
เบิ่งเด้อความลำบากเฮา
ปีหน้าเนี่ยจะมามัดมือ
แหน่ เออสิมามัดมือผู้ลางคนก็ได้ยังสิมากอกมาแก้แค้นอยู่น่ะ ตายตายเฮ้ยเบิ่งเตาเตาปิกนิกเพิ่นด้วยพุ่นน่ะเบิ่งด้วยพุ่นน่ะดังไฟใส่น้ำพุเตาแก๊สปิกนิก <laughs> โอ้ยไฟลุกทะลันทะลันพญเชษฐ์อยู่
ไปน้ำมันสนบ่แม่น
เออน้ำมันสนเด้อเนี่ยเอาน้ำมันสนเปียกสนน้ำมันขาวๆเนี่ยต้นขาวๆนี่นี่แหละ
แก๊ส
ถากเอาสดๆมาใส่เลย
เอาเออนี่ถากเอาเปียกมาใส่เลยเนี่ยแต่ว่าแห้งๆดีๆโอ้ยเบิ่งด้วยน่ะ เป็นคราบน้ำมันน่ะทำบ่เขาบ่อยากให้ดังไฟน่ะอันนี้ดังใส่เตาปิกนิก เจ็บกระทัดรัด ลุกดีปันยัง <laughs> โอ้ย อันนี้ทั้งกินทั้งสืบขี้มูกขี้ตา
โอ้ยจำว่าไม่ได้ไม่น่ะเล่น